อ่ะโอเคมา เมื่อกี้นั่งคิดไปคิดมานะครับนึกออกแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเกียร์หกนะครับเกียร์หกผมลืมไปว่าเวลาถอดฝาออกมาเนี่ยมันมี safe เกียร์ติดที่ฝาใช่ไหม เกียร์นี้มันจะเข้าไม่ได้รุ่นนี้มีหกเกียร์นะครับรวมรวมเกียร์ถอยเป็นเจ็ดเกียร์ อ่ะ โอเค เหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมโบ้ช่วงล่างนะครับ จริงๆแล้วปกติเราไม่มีอะไรมากหรอกแต่วันนี้ มันเป็นที่เกียร์ฝากนะครับเกียร์ฝากเอามาใส่แล้วปัญหาเกียร์มันดัง นะครับ เมื่อวานนี่ก็คือทำไปแล้วนะครับแต่ก็ ทีนี้ไม่เอานะครับเพราะสภาพมันไม่น่าจะไหวอย่าง ฝาเกียร์นี่ก็เห็นไหม ผมว่าข้างในน่าจะไม่เหลือแล้วแหละทีนี้ เกียร์ฝากเนี่ย มันจบไปแล้วนะครับจบไปแล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้มันดังดังก็เลยต้อง เนี่ยไปรวมกับมูเล่ด้วยมูเล่ปั่นน้ำนะครับ นี่เดี๋ยว เกียร์ลูกนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ดูแล้วกันว่าเกียร์รุ่นเนี้ยมันมันไม่ใช้ ดี แอล ยิงนะครับ low high มันอยู่ด้านหลังนะครับนี่ เห็นไหม เห็นไหม low high อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวทำการรื้อฝา เออ เดี๋ยวจัดการ ถอดออกมาก็จะได้เห็นกัน
ครับครับหัวหน้าครับ
เอาไม่เอาบล็อกยิงอ่ะ
ว่าเก็บไปแล้วที่เก็บดึงสายมา
คิดถึงใส่อันนี้ช่าง
เก็บไปเมื่อกี้แหละ
อันนี้ช่างจำเป็นนะครับช่างจำเป็น
ไปเมื่อกี้มันๆเลย
เออ เดี๋ยวดูแกลื้อดูแกลื้อเออ
อย่าดูครับอายเขา
เห็นไหมเมื่อก่อนเขาตอกเสาเข็มเก่งไง เออ
ตกจนเอวเคล็ดหมดอะ
อืม ก็เกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์รุ่นเก่านะครับอย่างที่ผมเคยเห็นเลยก็คือมันไม่ใช้ตัวดีดเอาเหมือนเอ่อ ไอตัว UD ตัวใหม่นะครับมันจะตัวนี้มันตัว UD รุ่นเก่านะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีขายเปล่าถ้าเอามาก็ต้องแปลงอ่ะบอกไว้ก่อนแปลงเลย UD รุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีรุ่นไฟฟ้านะครับแบบใช้เอ่อ ถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์เขาเรียก quick shifter อะไรประมาณนี้เออดีดเอานะครับดีดเอา อืมเอาไว้เข้าดี อ่าเข้า low เข้า high นะครับคล้ายๆฟูโซ่แต่มันเหมือนมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันนะครับ เออ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับช่วง ระบบเข้าเกียร์ของ UD มันอยู่ด้านหลังนะครับ low high มันอยู่ด้านหลังปกติมันอยู่ด้านหลังแต่เป็นฟูโซ่มันอยู่ด้านหน้านะครับ low high สิบ speed เหมือนกันอันนี้ก็สิบ speed นะครับน่าจะสิบ speed แหละเออแต่คงไม่ได้ใช้นะครับน่าจะใช้ high ไปเลย นะครับเพราะว่า คันเกียร์ด้านหลังมันไม่มีนะฮะเนี่ย คันเกียร์ด้านหลังไม่มี ปกติจะมีตัวโยกตัวช่วยนะครับ อันนี้รุ่นใช้ตีนถีบเอานะครับเราก็ low high สายเสยก็ไม่มีเลย เดี๋ยวถอดออกมาดูว่าจะเป็นไงต่อนะเดี๋ยวเขาบ้านอีกทีหนึ่ง <coughs> อ่ะโอเค ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับดูจากเกียร์แล้วทรงอีตันเลยนะครับเพราะไม่มี เอ่อทองเหลืองนะครับ เหมือนเอารอบอย่างเดียวนะครับเอารอบเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ครับไม่มีทองเหลืองเลย นะครับ เห็นไหม รอบไม่ได้ก็เข้าเกียร์ยากนะครับแต่ไอตัวเนี้ยผมไม่เข้าใจนะครับ ผมดันไปอีกทางหนึ่งมันไม่เข้าผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน low มัน high อย่างที่ผมคิดไว้ไหม แต่ยังไงผมว่ามัน low มัน high แต่จู่ๆมันก็ไม่เข้านะครับ ใครเคยซ่อมเกียร์รุ่นนี้ก็บอกด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันมีไว้ทำอะไร หรือว่าเอาไว้เบรกมือบ่ เออใช่ไหม เบรกมือได้ไหม ใช่ป่ะ เออ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่เบรกมือหรือไม่ใช่เบรกมือนะครับแต่เบรกมือปกติมันอยู่ตรงนี้ นะครับมันต้องเป็นไปไม่ได้นะเนี่ยแต่มันมีคันโยกนะครับแต่เวลาเราโยกไป อีกทางหนึ่งมันล็อกล็อกตูดเกียร์เลยเฟืองไม่หมุนเลยนะฮะ แล้วทีนี้ก็ที่เขาจะเปลี่ยนก็คือเนี่ยเห็นไหมเฟือง มันอยู่ตรงเฟืองเกียร์ อะไรอ่ะ อันนี้ถอยอันนี้หนึ่งเนาะ เฟืองลอยมันอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมมันบินนะครับเกียร์มันดัง เกียร์มันดังเวลาเข้าเกียร์ฝากปั๊บมันดังโคกคากโคกคากนะมันไม่สนม เดี๋ยว วัดเฟืองให้แล้วนะครับเกียร์ลูกนี้นะครับเฟืองสิบฟันนะครับ
เก็บเลยไหมเฮียเก็บไหม
เก็บเลยครับเก็บเลย สภาพก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับก็ยังดีๆอยู่แต่ไอ้ที่มันเกียร์มันดังเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่เขาจะเปลี่ยนเกียร์ใหม่รุ่นใหม่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งใช้แบบตัวดีดเอาแล้วก็มีหก อ่า เจ็ด speed นับเกียร์ถอยด้วยนะเขาเรียกว่าเจ็ดเกียร์เดินหน้าหกนะครับถอยหลังหนึ่งนับเจ็ดนะครับนับเจ็ดเกียร์ก็จะเป็นแบบแล้วมีรุ่นหนึ่งคือ low high low high นี่ไม่ต้องก็ได้รถน้ำไม่ต้องมี low มี high หรอก นะครับเอารอบปั่นน้ำเร็วๆเลย นะฮะเอาหกเกียร์มาลงเนี่ยน่าจะไหวอยู่แต่ว่าต้องดูหัวหมูนะครับดูหัวหมูมัน ว่ามันกว้างเท่าไหร่อะไรยังไงน้าแม่เอา ตลับเมตรมาเลยดู ครับส่วนฟันเกียร์ก็ ภาพนี้เลยนะครับ ภาพนี้แหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะวางเกียร์อะไร นะครับ อย่างที่เห็นเห็นนี่ก็ดูนี่ เนี่ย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 เห็นไหม มันมีลูกปืนกรงนกแตกนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมาจากไหน อ่ามันมาจากไหนลูกปืนกรงนกมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่ เออ ตรงนี้ลูกปืนใหม่อยู่เหมือนเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาเรียบร้อยแล้วเปิดลูกปืนมาด้วยนะครับแต่ลูกปืนกรงนกมันไม่ได้อยู่หลังเครื่องนะมันอยู่ในเกียร์นะครับนี่เม็ดลูกปืนสามเม็ดเนี่ย เนี่ย ผมว่าที่มันดังนะมันไม่ได้ดังอะไรมันดัง ดังราวนะครับดังราวไม่รู้ว่าราวล่างหรือราวบนแต่ผมให้ราวบนนะครับราวบนน่าจะมีปัญหา แต่ล่างก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าลูกปืนมันแตกนะครับลูกปืนมันแตก เออ สภาพมันก็ยัง แจ๋วๆอยู่นะครับแต่ น้ำมันเกียร์ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเพิ่งเปลี่ยนไป เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเขาว่าเขาจะเอาเกียร์ลูกนี้ไป turn หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ่ะโอเคมา เมื่อกี้นั่งคิดไปคิดมานะครับนึกออกแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเกียร์หกนะครับเกียร์หกผมลืมไปว่าเวลาถอดฝาออกมาเนี่ยมันมี safe เกียร์ติดที่ฝาใช่ไหม เกียร์นี้มันจะเข้าไม่ได้รุ่นนี้มีหกเกียร์นะครับรวมรวมเกียร์ถอยเป็นเจ็ดเกียร์นะครับอันนี้ถอยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับสามสี่ห้า ดูจากเฟืองแล้วก็พอดูดีๆมันก็ไม่ค่อยสวยมากนะครับนี่เห็นไหม อันนี้เป็นเกียร์หกนะครับมันติดอยู่ในฝาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันติดอยู่ในฝา มันอยู่ในฝาเนี่ย มันปีทั้งหมดเจ็ดเกียร์รวมเกียร์ถอยนะครับผมก็นึกว่า low high ไม่ใช่ไม่ใช่ เออขอโทษขออภัยด้วยเออข่าวสารมันผิดออกไปเยอะ นะครับแต่ที่สำคัญคือเกียร์ลูกนี้ไม่มีทองเหลือง นะครับเคยเจอไหม ตัวใหญ่ผมจะเจออีตันแต่อีตันอ่ะเวลาเข้าเกียร์อะไรอยู่ด้านหลังอ่ะมันจะมี อ่าซีลคอมเบตอยู่ด้านหลังนะครับเอาไว้เบรกเฟืองอยู่แต่ตัวนี้ไม่มีซีลคอมเบตเลยคือ เขาเรียกว่า ดิบๆนะครับแบบเถื่อนๆเหมือนมอไซค์ไม่มีทองเหลืองเข้าเกียร์นะฮะ เออ โอเครู้เรื่อง อันนี้เกียร์หกนะครับอันนี้เกียร์หกอย่างที่ว่านี่เกียร์ถอยเกียร์ถอยจะใหญ่เสมอหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับไล่ไป เออ อ่าโอเคเข้าใจแล้ววัดเรียบร้อยไปแล้วเราเปลี่ยนเกียร์ต้องวัด วัดให้หมดเลยหัวหมูนะครับ วัดหัวหมูวัดปลายเกียร์วัดเอ่อนับเฟืองแล้วก็วัดนะครับ แล้วก็วัดความยาวของเกียร์นะครับที่มาต่อกับจากท้ายเกียร์มาหาหัวเกียร์เราจะดูว่า เพลากลางเราอ่ะมันจะยาวหรือมันจะสั้นขนาดไหนแล้วตัวอย่างก็คือเราต้องเอาไอ้เนี้ยจำปาเนี่ย ไปเทียบกับเกียร์เกียร์ลูกใหม่ที่เราจะซื้อมาไม่งั้นเราต้องเอาจำปาที่มันติดมากับเกียร์เนี่ยติดมาด้วยไม่งั้นเราหาซื้อขี้แตกขี้แตนนะครับ โอเคเข้าใจลูกนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันคลิปหน้าก็ค่อยว่ามันเป็นรถคันไหนแล้วกันนี่แต่เป็นเกียร์ UD นะแต่รุ่นเก่า นะครับโอเค